สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในเดือนกันยายนในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต ในเดือนเดือนนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นเดือนของการแบบร่วมมือร่วมใจกันทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับหมายถึงว่าระหว่างเรากับเพื่อนร่วมงาน ระหว่างเรากับทีมงานนะครับ เพราะว่าในส่วนของ หน้าที่การงานต่างๆเนี่ยนะครับ ของชาวลัคนาราศีมีน ค่อนข้างจะเห็นว่าจะมีงานเข้ามานะ ติดต่อเยอะเข้ามาเป็นพิเศษนะครับถ้าเป็นกลุ่มธุรกิจส่วนตัวงานที่เข้ามาเยอะเป็นพิเศษแบบนี้นะครับ ก็จะก่อเกิดก่อรายได้นะครับ ก่อเกิดทั้งงานก่อเกิดทั้งรายได้เป็นก่อเป็นกรรม กลับเข้ามา ให้กับชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านนั้นก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมแต่ถ้าว่าเป็นไปในส่วนของ พนักงานประจำพนักงานออฟฟิศแบบนี้เนี่ยนะครับดาวในลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่างานงอกอ่าเรียกได้ว่าเราจะต้องทำงานอของตัวเองด้วยนะทำงานของคนอื่นด้วยแบบนี้นะครับ เข้ามารวมถึงว่าจะมีโปรเจกต์นะครับ เนื้องานต่างๆเนี่ยนะครับอ่าเพิ่มเติมมากเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ เหนื่อยนิดนึงนะครับ จากในเรื่องของการงาน แต่คำว่าเหนื่อยเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเหนื่อยแล้วทำไม่ได้นะ เหนื่อยแล้วทำไม่สำเร็จอันนี้ไม่ใช่นะครับ เรียกได้ว่าเหนื่อยแล้วทำสำเร็จทำสำเร็จได้ด้วยดีด้วยนะครับ จะไปติดต่อประสานงานนะครับ แผนกต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะ มีแต่คนคอยช่วยเหลืออนุเคราะห์เกื้อกูลกันนะ ภายในทีมงานของตัวชาวมีนเองก็ทำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ถือว่าจะมีเรื่องดีในลักษณะแบบนี้เข้ามา ทีนี้เนี่ยนะครับ ปกตินะครับ ดาวในลักษณะแบบนี้เนอะเราก็จะ บอกเลยนะว่าไปสัมภาษณ์งานที่ไหนสมัครงานที่ไหนก็จะได้งานมานะครับแต่ว่าสำหรับชาวมีนอาจจะไม่ใช่นะ มันจะแบ่งช่วงนิดนึงว่าถ้าสมมุตินะครับ เราไปคุยงานไปเจรจางานไปติดต่องานนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ของต้นเดือนนะ อย่างต้นเดือนกันยายนนะครับ อาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเหมือนแบบไปคุยงานไปเจรจางานไปมีข้อตกลงแบบนี้นะครับ ไปคุยธุรกิจต่างๆนะฮะ ให้คุยในส่วนสักประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไปนะครับหลายๆอย่างนั้นก็ จะสามารถมีข้อตกลงที่ดีต่อกันได้ แต่มันจะไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่นะ เดือนเดือนนี้นะ ถึงแม้ว่าการงานมันดีมันเยอะใช่ไหม ติดต่อประสานงานใครดี ถ้าในแง่ของธุรกิจนะครับ เขาเรียกว่าเจอมุมเจอเหลี่ยมนะ เดือนเดือนนี้นะ เจอมุมเจอเหลี่ยมเจอลูกเล่นนะ พลิกลิ้นพลิกแพลงพูดไม่จริงพูดไม่หมดแบบนี้นะครับ ต้องคอยพิสูจน์นะ อย่างสมมุติว่า อ่า มีคนเขาจะขายคอนโดให้เราอ่ะ เราก็ไปดูว่าเขาบอกว่ามีคนเช่าเต็มเต็มตลอดเลยนะฮะขายอพาร์ตเมนต์ให้เราเนี่ยนะ มีคนเช่าเต็มตลอด พอไปดูจริงๆแล้วนะ ในความเต็มเนี่ย มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่นะเราต้องเข้าไปแก้ไขต้องเข้าไปพิสูจน์ต้องเข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับดังนั้นนะครับการไว้ใจใครมากๆนะครับอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของเดือนกันยายนนะแต่ถามว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาแหละมีงานดีๆเข้ามานะครับมีสิ่งดีๆเข้ามานะแต่ยังสามารถไว้ใจได้ไม่หมดฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมีนนะครับจะร่วมหุ้นจะร่วมลงทุนกับใครนะครับเราต้องแบบศึกษาให้ดีๆนิดนึงอ่ะมามีนเองเนี่ยนะครับเป็นลัคนาราศีที่มีความรู้ดีมีความรู้เยอะมีความรู้มากนะครับสามารถนะบอกสอนคนอื่นได้นะครับแต่มันติดอยู่ตรงนิดหนึ่งนะแต่ติดตรงมุมเหลี่ยมอ่ะมุมเหลี่ยมของคนที่จะเข้ามามันมีเยอะกว่าไงอ่าดังนั้นเรามีความรู้นะถ้าเรารู้แล้วเราทำได้นะโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปอาศัยไม่ต้องไปพึ่งใครมากนักนะครับส่วนนี้ก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าว่าเราต้องไปพึ่งหุ้นส่วนมากจนเกินไปเลยนะครับอ่าบางครั้งอาจจะไม่ค่อยดีในส่วนส่วนนี้ด้วยนะครับดังนั้นธุรกิจส่วนตัวนะอาจจะต้องระมัดระวังในการติดต่อในการเจรจานั่นเองนะครับดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าลัคนาราศีมีนนะอยากจะประกาศนี่นะครับเช่นเอาบ้านให้เช่านะบางทีเราทำงานหลายที่ต้องไม่อยู่เงี้ยนะบางทีไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเอาบ้านให้คนอื่นเขาเช่านะอ่าช่วงนี้แหละนะครับถือว่าเป็นช่วงดีๆจะมีเกณฑ์ดีจะมีคนมาร่วมหุ้นมาร่วมทำสัญญาต่างๆนะครับอ่าให้กับชาวมีนนะอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในลักษณะที่ดีๆให้กับมีนนั่นเองนะครับเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการเงินเงินส่วนใหญ่นะครับยังคงมีรายจ่ายนะครับอออกไปอยู่นะแต่เป็นรายจ่ายในลักษณะแบบว่าซื้อของเข้าบ้านนะครับรายจ่ายในเรื่องของการเดินทางบ่อยนะครับรายจ่ายในเรื่องของอ่าจะต้องอ่าตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยนะอ่าของทั้งตัวเราของทั้งคนในครอบครัวจะมีรายจ่ายในลักษณะแบบนี้ออกไปนะครับแต่ถามว่ารายรับหลักมันยังคงหากลับเข้ามาได้อยู่นะยังไม่ได้เสียไปทั้งหมดนะครับซึ่งบางทีเนี่ย เสียเงินค่าใช้จ่ายใช่ไหมการเดินทางไปพบลูกค้าแต่กลับกลายเป็นได้ว่าได้ลูกค้าดีกลับเข้ามาเห็นไหมมันก็ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียออกไปนะครับในเดือนอ่าเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะครับเรื่องของอ่าความโชคดีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะต้องเรียกว่ามีความโชคดีเข้ามานะครับความโชคดีเนี่ยนะของชาวมีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่จากจากแบบเช่นทำบุญกตัญญูกับคนในครอบครัวนะทำบุญกตัญญูกับผู้มีพระคุณบุญกตัญญูกับบิดามารดานะครับมีเลขที่บ้านเลขที่รถอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถนะมาเป็นทรัพย์มาเป็นเลขดีนะให้กับเรือนชะตามีโชคนะครับมีความเป็นมงคลกลับเข้ามาในเดือนกันยายนนี้ด้วยนั่นเองนะครับแต่เน้นๆไปในส่วนของกลางกลางเดือนกันยายนไปถึงปลายปลายเดือนกันยายนซะมากกว่านะในเรื่องของเงินเงินทองทองที่ได้มาจากในเรื่องของโชคลาภสุขภาพล่ะนะครับสุขภาพเดือนกันยายนนี้นะครับก็ต้องอ่าเป็นดาวที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพแล้วกันนะฮะทั้งสุขภาพจาก เชื้อโรคเชื้อภัยต่างๆนะครับก็จะมีเข้ามาได้นะถ้าเราภูมิต่ำพักผ่อนน้อยนะเชื้อโรคต่างๆมันก็จะมาถามถึงเยี่ยมเยือนถึงเลยนะครับรวมถึงว่า โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยนะครับถ้ามันภูมิคุ้มกันเราตกต่ำนะ มันก็จะมาเยี่ยมเยือนเลยนะครับตั้งแต่ต้นต้นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมรักษาสุขภาพ ของตัวลัคนาราศีมีนนะให้เป็นอย่างดีด้วยนะครับนี่ตัวลัคนาราศีมีนนอกจาก โรคภัยนะเคราะห์จากโรคภัยไข้เจ็บแล้วจะมีเคราะห์อีกส่วนส่วนหนึ่งนะครับเคราะห์จากในเรื่องของ การบาดเจ็บนะเช่นว่าทำงานแล้วมันปวดหัววุ่นวายขับรถนะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งดาวแบบนี้ก็จะมาส่วนของครึ่งเดือนหลังนะครับของเดือนกันยายนนะแต่เรื่องปวดหัวเนี่ยมันมาเรื่อยๆแหละนะมันมาเรื่อยๆนะมันมีมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างเช่นว่า หุ้นส่วนนะหุ้นส่วนเก่าออกไปอ่าเปลี่ยนหุ้นใหม่อ่าเข้ามาเนี่ยมาร่วมทีมมาร่วมบริหารทีมเก่าที่เคยทำงานร่วมกันออกไปเนี่ยทีมใหม่เข้ามาแบบนี้ไงนะครับถามว่ามาแล้วนะเกื้อหนุนไหมเกื้อหนุนนะอ่าดีนะนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับจากในเรื่องที่แบบเสียๆนะเพราะฉะนั้นมีก็ต้องระวังสุขภาพแล้วก็เคราะห์นิดหนึ่งนะสำหรับเดือนกันยายนเดือนนี้นะครับก็แนะนำนะครับเวลาไปไหว้พระทำบุญนะครับทำสังฆทานนะส่งเสริมทรัพย์ส่งเสริมรายได้นะครับสังฆทานยานะแก้ไขเรื่องสุขภาพนะครับบุญจะรักษาให้กับชาวมีนปลอดภัยในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่กระทำนั่นเอง มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะครับ ความรักนี่นะถือว่ามีความรักเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีความรักเข้ามาให้แบบมาผูกพันสัมพันธ์นะ ช่วงแรกๆอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะสำหรับคนโสดนะอันนี้พูดถึงคนโสดก่อนช่วงแรกอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับแต่ก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์นะครับให้ดีขึ้นได้นั่นเองนะเช่นว่าเพิ่งเจอกันจีบกันใหม่ๆคบกันใหม่ๆเดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยนะครับมันก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลนะกว่าที่คิดเหมือนแบบเจอคนนี้นะเพิ่งเจอไม่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนคบกันมานานนะครับในเรื่องของคนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบคู่ได้พบคนรักที่ดีนั่นเองนะครับในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วนะมีเรื่องของวาจาปากเสียงทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะถ้าจะง้องอนอะไรต่างๆนะครับก็สามารถง้อได้สำเร็จเลยภายในเดือนเดือนเดียวกันเนี่ยแหละนะครับอ่าเพราะนี้ก็ถือว่ามีเรื่องดีในเรื่องของความรักนะครับใครเคยทะเลาะกันไว้คนเก่าก็มีเกณฑ์จะกลับมาเจอเจอ แต่ถ้าคนแบบว่ามีครอบครัวแล้วอ่ะที่แบบว่าเลิกลากับคนท่านหนึ่งไปแล้วนานไปแล้วนะ แล้วเราอยู่คนใหม่แล้วนะครับพอเดือนนี้มีคนเก่ากลับมานะอ่าก็ระมัดระวังในเรื่องของแบบถ่านไฟเก่านิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพราะนั้นยึดปัจจุบันเป็นหลักนะครับยึดปัจจุบันเป็นหลักนะครับแล้วก็บริหารจัดการเสน่ห์ของตัวเองให้ดีด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีเสน่ห์จัดนะแบบประเภทแบบว่ารถไฟชนกันได้นะในเดือนนี้ถ้ามี คนใหม่ๆเข้ามานะครับก็จะมีรถไฟชนกันนะครับให้เห็นเลยนะครับสำหรับดวงของชาวลัคนาราศีมีนครับ อ๋อก็อย่าลืมนะเรายังมีดาวพระราหูทับรักเรือนชะตานะครับมีมฤตยูโยกหน้าในเรือนชะตาอย่างนี้นี่นะครับ ทำให้ว่าบางครั้งเนี่ยนะจะมองอะไรต้องมองยาวๆนะมองยาวๆบางครั้งมองสั้นๆนะด้วยความหลงมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดให้กับเรือนชะตาของตัวเราได้ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์บันดาลดลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสุขความร่มเย็นปลอดภัยใครคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตัวเองไปทุกคนทุกท่านเทอญ